อ๋อเนี่ยที่เรียกแข็งดาดอ่ะ
เอาเลย นี่แหละดินดาดดินนี่กับมันเหนียวดี
ฮะเนี่ยแข็งดาดอ่ะ
บอยคนเดียว
บอยไอ้ขอบคนแตกละบอยไอ้คนแตกละ
ลางวัวลางวัว
ขอบแตกเลยแล้วบอยย่ำนะเหรอ
ไปจี้ไปจี้ไปจี้เดี๋ยวแตกกัน
เอาแนทได้เวลาแล้วมากิ้งเร็ว
ถ้ามันมีฟางนี่มันขุดมาขึ้นแน่ ไอ้อ๋อจริงเลย อ๋อไม่เหยียบบนฟางนี่เหยียบ
ข้างบนเป็นกระเบื้องรอน โครงหลังคาเป็นโครงเหล็ก เสาปูน พื้นปูน แต่กำแพงยังเป็นดิน
ขนาดมีโป๊กเนี่ย
เนี่ยตัวดีเลยเนี่ยเดี๋ยวพออากาศคุม ฉีดออกมาอย่างแรงเลยเนี่ย นี่ไง นี่ไง
ไงจับน้องไปเลยจับน้องไปเลย
สีน้ำตาล
ไงหลังลูก
ไงหลังลูก
โอ้นอกจากเชียงใหม่
เดี๋ยวมาลูกกลางวงนี่หรอ
อย่าลูกอย่า
ผมลงหลวมหลวม ผมลงเตียวหลวมไหม จะดึงขึ้นเลยเฉยเลย
เดี๋ยวนี้โทษน้อง